กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อา อิตาลี ลาซิโอครับเอาชนะด้านเวเนเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ ลาซิโออยู่ที่อันดับห้านะครับ ยี่สิบเก้า นัด สี่สิบเก้า แต้ม ส่วนทางด้านเวเนเซียครับอยู่อันดับ สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด นัด ยี่สิบสอง แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเอร์สเตอดีวีซีของฮอลแลนด์นะครับ เดนบอสครับเอาชนะด้านยอง พี เอส วี ครับไป สาม ประตูต่อสอง ดอร์เดสเอาชนะด้านท็อปออสไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เอมเมนเอาชนะด้านโวเลนดัมไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง เอฟ ซี ไอโอเฟนเสมอเดนฮาร์กไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เอ็ม วี วี มาทริกครับพ่ายกับทางด้านยองอักมาไป สอง ประตูต่อสาม โรดา เจ ซี เอาชนะด้านเดอะกัฟสครับไป สอง ประตูต่อศูนย์ เทสตาพ่ายกับทางด้าน เอ ซี เบด้าไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ และเฮลมอสสปอร์ตครับพ่ายกับทางด้าน วี วี เวโลไป ศูนย์ ประตูต่อสาม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคริสตัลพาเลซครับเสมอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังนำเป็นอันดับหนึ่งครับ ยี่สิบเก้า นัด เจ็ดสิบ แต้ม ส่วนคริสตัลพาเลซอยู่อันดับ สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเก้า นัด สามสิบสี่ แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับ มายอร์กาพ่ายกับทางด้านเรอัลมาดริดไป ศูนย์ ประตูต่อสาม สรุปตารางคะแนนล่าสุดใน ตอนนี้นะครับเรอัลมาดริดยังเป็นอันดับหนึ่งครับ ยี่สิบแปด นัด หกสิบหก แต้ม ส่วนทางด้านของมายอร์กาครับอยู่อันดับ สิบหก นะครับ ยี่สิบแปด นัด ยี่สิบหก แต้ม โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูแลชอบใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ